สวัสดีครับผมsonny X นะครับ กับเรื่องราวความลึกลับทางวิทยาศาสตร์ วันนี้ผมจะมาทำหัวข้อเกี่ยวกับ UFO ตกที่ป่าดำของเยอรมนีและเทคโนโลยี UFO ในมือของนาซี หัวข้อที่ผมทำในวันนี้นะครับ มีพี่คนหนึ่งคอมเมนต์ไว้ในคลิปที่แล้วของผมว่าอยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับ UFO ตกที่ป่าดำ ซึ่งพอผมไปหาข้อมูลดูแล้วนะครับ เรื่องนี้มันน่าสนใจเป็นอย่างมากเลย มันมีทั้งความน่ากลัวความลึกลับรวมอยู่ในเรื่องเดียวกัน วันนี้ผมจึงหยิบหัวข้อนี้ขึ้นมาทำก่อนเลย และก่อนที่ทุกคนจะเข้าไปรับชมคลิปกันนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ ถ้าทุกคนพร้อมแล้ว ไปดูคลิปกันเลยครับ ป่าดำเยอรมนีเป็นป่าสนในเทือกเขาริมแม่น้ำไรน์อยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ของประเทศเยอรมนี เป็นป่าขนาดใหญ่ที่มีชื่อเสียงความสวยงามของป่าดำ และเป็นสถานที่ที่เต็มไปด้วยตำนานเรื่องเล่า ว่ากันว่าเป็นสถานที่ UFO ตกในปีคศ 1936 หรือพศ 2479 4 ปีก่อนเกิดสงครามโลกครั้งที่สอง ซึ่งการตกของ UFO ดังกล่าวนำไปสู่การพัฒนาเทคโนโลยีที่ก้าวกระโดดของนาซีเยอรมนี และสาเหตุที่สถานที่แห่งนี้ถูกเรียกว่าป่าดำ เพราะเป็นป่าที่ทึบมีต้นไม้ขึ้นบังหนา จนแสงไม่สามารถเจาะเข้าสู่พื้นด้านล่างได้ทำให้สภาพแวดล้อมของป่าดำมืดราวกับฝันร้าย เมื่อปีคศ 1936 หรือพศ 2479 มีเครื่องบินทรงกลมขนาดใหญ่รูปทรงคล้ายจานมีตรงกลางนูนสีเงิน ตกลงที่ป่าดำของเยอรมนี ชาวบ้านเมืองไฟบวกได้พบเห็นควันลอยออกมาจากป่าดำต่างพากันไปดู ด้วยความสงสัยว่ามีอะไรตกที่ป่าดำ แต่ว่าอีกไม่นานนักเจ้าหน้าที่ทหารหน่วย SS ก็เข้ามาปิดล้อมควบคุมพื้นที่เกิดเหตุอย่างรวดเร็วจนไม่รู้ว่าอะไรตกที่ป่าดำ แต่ว่าพยานผู้เห็นเหตุการณ์ต่างเล่ากันว่าจานบินตกที่ป่าดำ และหนังสือพิมพ์ของเยอรมนีได้เสนอข่าวในขณะนั้น และเรียกเหตุการณ์นี้ว่าจานบินตกที่ป่าดำ ที่เรียกอย่างนี้นะครับ เพราะว่าในยุคนั้นสมัยนั้นตอนนั้นยังไม่มีใครรู้จักคำว่า UFO ต่อมาเจ้าหน้าที่ทหารก็ได้เก็บกู้ชิ้นส่วนเศษซากที่หลงเหลือจากการระเบิดของจานบิน ส่งไปให้วิศวกรนาซีศึกษาที่ปราสาทไฮเดลเบิร์ก ป้อมปราการริมแม่น้ำไร ปราสาทหลังนี้ถูกใช้เป็นสถานที่ผลิตอาวุธยุทโธปกรณ์รวมไปถึงวิจัยพลังงานแม่เหล็กไฟฟ้า และวิจัยอากาศยานต้านแรงโน้มถ่วง เมื่อวิศวกรนาซีได้ศึกษาชิ้นส่วนจานบินที่มีเทคโนโลยีการเคลื่อนที่และเครื่องกำเนิดต้านแรงโน้มถ่วง ปรากฏว่าจานบินดังกล่าวมีเทคโนโลยีที่ไม่เหมือนกับเทคโนโลยีใดบนโลก ไฮริช ฮิมเลอร์ผู้บัญชาการทหารหน่วย SS ส่งรายงานเรื่องนี้ไปถึงอดอล์ฟ ฮิตเลอร์ผู้นำนาซี และได้ให้อนุมัติโครงการลับหนึ่งโครงการที่มีชื่อว่าดีก๊อกเพื่อพัฒนาอากาศยานและการข้ามมิติเวลา แต่ว่าฮิตเลอร์ไม่ได้มีโครงการลับโครงการนี้โครงการเดียวนะครับ แต่ว่าฮิตเลอร์ยังมีโครงการลับอีกหลายโครงการ ซึ่งมีอยู่หนึ่งโครงการที่ผมค่อนข้างที่จะสนใจมันเป็นอย่างมาก โครงการนี้มีชื่อว่าเลเบนบอนซึ่งมีเป้าหมายในการเพาะพันธุ์มนุษย์ชาวอารยันสายเลือดบริสุทธิ์ แต่ว่าโครงการนี้ไม่ได้เกี่ยวกับหัวข้อที่ผมหยิบมาทำในวันนี้นะครับแล้วก็ไหนๆเราก็พูดถึงโครงการลับของฮิตเลอร์แล้ว นั้นเราก็ไปดูประวัติของฮิตเลอร์กันคร่าวๆด้วยเลยดีกว่าอดอล์ฟ ฮิตเลอร์เป็นนักการเมืองชาวเยอรมนีเชื้อชาติออสเตรียน และเป็นหัวหน้าพรรคกรรมกรชาติสังคมนิยมของเยอรมนี หรือที่เรารู้จักกันในชื่อของพรรคนาซี ฮิตเลอร์ได้ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของเยอรมนีระหว่างปีค.ศ. 1933 ถึงปีค.ศ. 1945 หรือว่า 88 ปีที่แล้ว และเป็นเฟอร์เรอร์ของเยอรมนี เฟอร์เรอร์ในที่นี้หมายถึงผู้นำและมักจะถูกใช้เรียกเป็นฉายาของผู้นำนาซี ฮิตเลอร์เป็นผู้นำสูงสุดของไรน์และเป็นผู้จุดชนวนสงครามโลกครั้งที่สองในทวีปยุโรป และยังเป็นผู้เห็นชอบการโฮโลคอสต์ โฮโลคอสต์เป็นคำที่ใช้เรียกถึงการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ชาวยิวในทวีปยุโรปราว 6 ล้านคนโดยฝีมือของพรรคนาซีเยอรมนี และนี่คือประวัติโดยรวมของฮิตเลอร์นะครับ นั้นเราก็กลับไปเข้าสู่หัวข้อหลักของเรากันต่อเลยดีกว่า โครงการดีก๊อกคือโครงการที่ศึกษาชิ้นส่วน UFO ที่ตกที่ป่าดำนำมาพัฒนาอากาศยานเกี่ยวกับการเดินทางข้ามเวลา และสร้างอากาศยาน UFO ของนาซี ช่วงปลายสงครามโลกนาซีมีการเร่งพัฒนาเทคโนโลยีที่สามารถหลบหลีกเรดาร์ได้สำเร็จ หรือที่เราเรียกว่าเครื่องบินสเตทในปัจจุบัน ต่อมานาซีได้สร้างโครงการที่มีชื่อว่าเดอะเบลเป็นอากาศยานคล้ายระฆังและเป็นส่วนหนึ่งของโครงการดีก๊อกโครงการนี้เป็นโครงการที่แยกย่อยออกมาจากโครงการดีก๊อกและไม่ถือว่าเป็นโครงการใหม่เดอะเบลถูกสร้างขึ้นเพื่อข้ามมิติเวลากลับไปสู่อดีตเพื่อแก้ไขข้อผิดพลาดที่นาซีเยอรมนีโจมตีสหภาพโซเวียตเป็นผลให้สถานการณ์ตอนนั้นนาซีเป็นฝ่ายรุกแต่ตอนนี้นาซีกลับมาเป็นฝ่ายตั้งรับเพราะเหตุนี้ฮิตเลอร์จึงต้องการใช้เดอะเบลกลับไปยังอดีตเพื่อแก้ไขข้อผิดพลาดแต่ว่าการสร้างเดอะเบลการสร้างจะต้องมีความเข้าใจเรื่องแรงโน้มถ่วงกับแม่เหล็กไฟฟ้าต้องสร้างสนามแม่เหล็กไฟฟ้าอย่างถูกต้องและต้องควบคุมสนามแม่เหล็กไฟฟ้าให้ได้เพื่อไปสู่การพัฒนาเรื่องการข้ามมิติเวลาในอีกระดับแต่ว่าก่อนสิ้นสุดสงครามเดอะเบลพัฒนาไม่เสร็จสมบูรณ์พิมพ์เขียวแบบร่างถูกกองทัพสหรัฐเข้าควบคุมและเก็บกวาดเอาไปหมดทุกคนลองคิดตามผมดูนะครับในตอนที่ฮิตเลอร์เขาคิดที่จะสร้างเครื่องข้ามมิติเวลานั่นมัน 88 ปีที่แล้วนะครับซึ่งในตอนนั้นแม้แต่อินเทอร์เน็ตก็ยังไม่มีผมคิดว่าสาเหตุที่ทำให้ฮิตเลอร์เขาคิดว่าเขาสามารถสร้างเครื่องข้ามมิติเวลาได้สำเร็จผมคิดว่าเขาอาจจะได้เทคโนโลยี UFO ที่ตกที่ป่าดำมาไว้ในมือแล้วก็เป็นไปได้แต่ก็น่าเสียดายที่กองทัพนาซีล่มสลายไปเสียก่อนจึงทำให้โครงการนี้ไม่มีการสร้างต่อ ขอบคุณที่รับชมกันมาจนจบนะครับ ถ้าใครสนใจเกี่ยวกับโครงการเลเบนบอลที่ผมพูดไปเมื่อตอนต้นคลิป หรือว่าสนใจเกี่ยวกับหัวข้ออะไรก็คอมเมนต์มาได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปให้อย่างแน่นอนครับ